ไม่ว่าจะเป็นน้องก๊อตจิ น้องมั่งมี แม่มณี พี่อุ่นใจ คุมะมง ไปจนถึงขวัญใจใหม่ล่าสุดอย่างปาป้าทูทูและน้องหมีเนย เหล่านี้ก็คือมาสคอตที่เป็นตัวแทนพรีเซนเตอร์แสนน่ารักของสินค้าทั้งหลาย ที่ล้วนแล้วแต่ขายความตะมุตะมิ และเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะรู้จักชื่อกันอย่างดีแน่นอนค่ะ
ต้องบอกว่าแต่ละตัวนะครับออกแบบมาได้แบบมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยเลยนะครับว่าเอ๊ะมาสคอตตัวแรกเนี่ยครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับผมแล้วทำไมเราถึงต้องคิดสร้างมาสคอตขึ้นมาครับ
วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงประวัติศาสตร์อย่างคร่าวๆของเหล่ามาสคอตกัน
โอ้โฮวันนี้คอนเทนต์ของเราน่าสนใจมากๆเลยนะครับเหล่าแฟนๆของมาสคอตเนี่ยห้ามพลาดเป็นเด็ดขาดนะครับกับ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้ครับ Think ตาม Think ให้ลึกตามให้รู้เรื่องราวที่น่าสนใจรอบตัวเทคโนโลยีพลังงานและนวัตกรรม เดี๋ยวนี้เนี่ยเซเลบบ้านเราอ่ะไม่ได้มีแต่ดารานักร้องแล้วนะมาสคอตก็เป็นเซเลบเหมือนกันล่าสุดนะน้องหมีเนยมีแฟนคลับเยอะมากๆอีฟ
เดี๋ยวนะคะพี่ภพจริงๆน้องหมีเนยเขาไม่ใช่มาสคอตค่ะแต่เขาคือน้องหมีอายุ3ขวบนะคะ
อุ้ยอีฟรู้จริงนะเนี่ยสงสัยเป็นแฟนพันธุ์แท้แน่ๆเลย
ที่แท้ทรูเลยค่ะพี่ภพแต่เอาจริงๆอิฟก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของมาสคอตหรือคนที่เข้าไปอยู่ในตุ๊กตาเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่ยุคไหนคะ
อืม จริงๆอ่ะก็มีมานานแล้วนะครับผมแต่ก่อนอื่นอ่ะเราต้องไปรู้จักกับคำว่า Mascot กันก่อนเนาะโดยคำว่า Mascot เนี่ยนะครับก็คือตัว character หรือว่าสัญลักษณ์ที่เป็นตัวแทนของสินค้านะครับหรือว่าหน่วยงานเมืองหรือว่าทีมกีฬาต่างๆนะครับแต่ต้องเป็นตัวแทนที่แบบจับต้องได้ด้วยนะ
แล้วคำว่ามาสคอตเนี่ยจริงๆแล้วหมายความว่ายังไงอะคะพี่ภพ
อีพอจะเดาได้ปะ
อะไรอะมันต้องเป็นแบบตัวแทนอะไรสักอย่างหรือเปล่าอิฟเดา
เออโดยคำคำนี้นะครับเกิดจากภาษาฝรั่งเศสนะครับที่อ่านออกเสียงว่า Mascoto นะครับที่แปลว่าแม่มดหมอผีหรือว่าเทพธิดานั่นเองครับซึ่งต่อมานะคำคำนี้ก็ค่อยๆกลายมาเป็นคำว่า Mascot นะครับที่แปลว่าเครื่องรางของหมอผีนั่นเองครับแต่คำคำนี้นะคนฝรั่งเศสบางส่วนเอาไปใช้อวยพรนักพนันอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอให้โชคเข้าข้างบ้างนะอะไรทำนองนั้นนะครับจนกระทั่งในปีคศ 1880 นะครับคำว่า Mascot เนี่ยก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับจากละครโอเปร่าเรื่อง La Mascotte หรือว่า The Mascot นั่นเองครับที่เนื้อเรื่องเนี่ยพูดถึงเกษตรกรคนหนึ่งนะที่กำลังดวงตกเอามากๆเลยนะครับแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยก็ไปเจอสาวน้อยคนหนึ่งขึ้นมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยก็ดีขึ้นมากๆเลยปลูกผักอะไรผักก็ขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับเหมือนเป็นตัวนำโชคอะไรแบบนั้นเลยแหละนะละครเรื่องนี้ก็เลยทำให้ความหมายของคำว่า Mascot เปลี่ยนไปนะครับจากเครื่องรางกลายเป็นตัวนำโชคแทนนั่นเองครับ
เท่าที่ฟังเนี่ยอิฟรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวอะไรกับมาสคอตในยุคนี้เลยไหมอะคะพี่ภพ
จริงครับอีฟแต่เดี๋ยวมันจะเริ่มเกี่ยวแล้วนะเพราะต่อมานะครับในวงการเบสบอลของสหรัฐอเมริกานะครับก็เอาคำคำนี้เนี่ยมาใช้นะครับโดยในปีคศ 1880 นะครับหนังสือพิมพ์กีฬา The Sport Life นะครับก็ใช้คำว่า Mascot ในการพาดหัวข่าวถึงเด็กชายคนหนึ่งนะที่เอาค้างคาวนะครับไปให้นักเบสบอลขวัญใจของเขานะครับเพื่ออวยพรและเป็นตัวนำโชคแบบนั้นแหละครับผมซึ่งก็นำโชคจริงๆนะครับเพราะว่าในการแข่งขันครั้งนั้นน่ะทีมนี้ก็ชนะไปเลยนะครับคนที่อ่านข่าวก็เลยรับรู้ว่าอ๋อเจ้าค้างคาวเนี่ยเป็นสัตว์นำโชคนั่นเองครับ
อ๋อแสดงว่า Mascot เนี่ยมันก็เหมือนเป็นเครื่องรางนำโชคเลยใช่ไหมคะพี่ภพเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Mascot มีหลายแบบมากเนาะแล้วก็หลังจากนั้นสัตว์ก็คงนำมาใช้เป็น Mascot อย่างจริงจังในเรื่องของวงการกีฬาถูกไหมคะพี่ภพ
ใช่แล้วครับแต่ว่า Mascot เนี่ยก็ไม่ได้เริ่มจากการเป็นแบบคนใส่ชุดอะไรแบบนั้นนะครับอีเพราะว่าอย่างในปีคศ 1884 นะครับหนังสือพิมพ์ Cincinnati Enquirer นะครับได้เขียนถึงเรื่องของแพะตัวหนึ่งนะที่แอบลงไปแทะเล็มหญ้าในขณะที่มีการแข่งขันตัวเบสบอลอยู่นะครับเหล่ากองเชียร์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เลยมองว่าแพะตัวนี้เนี่ยน่าจะนำโชคนำชัยชนะมาให้แน่ๆครับแล้วก็นำมาสู่มาสคอตตัวแรกของวงการกีฬาอเมริกันนะครับนั่นก็คือเจ้าแฮนซัมแดนนะครับหมาบูลด็อกที่มาอยู่ประจำทีมอเมริกันฟุตบอลนะครับของมหาวิทยาลัยเยลตั้งแต่ปีคศ 1892 นะครับซึ่งน้องหมาแดนเนี่ยนะครับผมมาปรากฏตัวทุกๆการแข่งขันของทีมเลยนะโดยเฉพาะกับเวลาที่ต้องแข่งขันกับมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่ถือว่าเป็นเหมือนแบบคู่แข่งตัวฉกาจอะไรของเขาเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าเจ้าหมาแดนเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนกีฬามากๆเลยนะครับจนกีฬาเบสบอลหรืออเมริกันฟุตบอลเนี่ยก็ต้องหาสัตว์แต่ละชนิดมาเป็นตัวนำโชคนะครับไม่ว่าจะเป็นนกอินทรีม้าช้างแมวเป็ดไก่นะครับหรือว่ายอดฮิตหน่อยก็คือน้องหมานั่นเองครับ
เอ๊แล้วแบบนี้สัตว์ทุกตัวเนี่ยก็แทบจะหยิบมาเป็น Mascot ได้เลยใช่ไหมคะพี่ภพ
ใช่แล้วครับผมอีฟคือจริงๆแล้วอ่ะบางทีมเขาใช้เด็กผู้ชายด้วยนะแต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ
อืมแสดงว่าเขาอะชอบใช้สัตว์มากกว่าถูกไหมคะพี่ภพ
ใช่
แต่ส่วนตัวนะอิมมองว่าการใช้สัตว์จริงๆเนี่ยมันก็อาจจะ control ยากเนาะเพราะว่าสัตว์แต่ละตัวเขาก็มี nature ค่อนข้างแตกต่างกันบางคนเขาก็อาจจะคุมไม่อยู่ถูกไหมคะแล้วก็ยังมีความน่าสงสารกับพวกสัตว์พวกนั้นด้วยเพราะน้องๆเองเขาก็ไม่ได้อยากมานำโชคอะไรด้วย
จริงครับอีฟคือสงสารสัตว์เหมือนกันเนาะถ้าแบบเอาสัตว์มาใช้อะไรแบบนั้นขนาดนั้นนะเนาะ
อืมๆ ใช่ค่ะ
เออเขาอะก็เลยเริ่มมีความคิดนะครับว่าเออเราน่าจะต้องเริ่มจากการเปลี่ยนจากมาสคอตที่เป็นสัตว์จริงๆเนี่ยมาเป็นพวกลายการ์ตูนการ์ตูนเส้นอะไรแบบนั้นนะครับผมไปจนถึงการออกแบบเนี่ยให้คนมาใส่ในชุดแบบนั้นเลยนะและเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่มีมาสคอตแบบในปัจจุบันเลยล่ะครับ
โอ้เห็นด้วยอย่างที่สุดเลยค่ะพี่ภพเพราะว่าน้องๆเองเขาก็แบบถ้าเลือกได้เขาก็คงไม่อยากมาเป็น Mascot เนาะ <chuckles>
เอ อจริงแล้วอีฟรู้ไหมครับว่าอย่างมาสคอตที่เป็นสิงโตนะก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบอลโลกตั้งแต่ปีคศ 1966 เลยนะครับรวมถึงโอลิมปิกฤดูหนาวเนี่ยนะครับเมื่อปีคศ 1968 นะที่มีมาสคอตชื่อว่าซูสนะครับที่รูปร่างเหมือนกับลูกอ๊อดหน่อยๆนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลโลกหรือว่ากีฬาระดับโลกอะไรเนี่ยก็ขาดมาสคอตไม่ได้เลยแหละสุดท้ายนะครับเรื่องของมาสคอตเนี่ยก็ลามเข้าไปถึงวงการธุรกิจนะแล้วอีฟรู้ไหมครับว่า มาสคอตตัวแรกที่ทำหน้าที่ขายของเนี่ยเป็นตัวอะไรครับ
โอ้ยพี่พรมยากจังเฉลยเลยได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ยากผมมั่นใจเลยว่าถ้าผมพูดชื่ออะน้องอีฟอะจะต้องร้องอ๋อแน่ๆไบเบนดัม
คืออะไรเหรอคะ ไบเบนดัมเอ๊ะก็ยังยากอยู่ดี
ยากเหรออ่ะหรือว่าที่ตอนนี้เขารู้จักกันชื่อของว่ามิชลินแมนนั่นเองครับ
โอ้โฮอันนี้ get เลยค่ะเพราะเห็นตั้งแต่เด็ก
เออใช่นะครับซึ่งไบเบนดัมหรือว่ามิชลินแมนนะครับผมมาสคอตเจ้าของรูปร่างอวบขาวตัวเป็นยางๆนะครับเรียงกันอยู่เนี่ยเขาอะทำหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ขายยางนั่นเองครับแต่ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ออกแบบให้มีความแบบน่ารักคาวาอิอะไรแบบนั้นเนาะเขาเน้นในเรื่องของให้คนเนี่ยจดจำได้ง่ายครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือทำให้ยอดขายเนี่ยมีตรงเป้าแล้วก็ปังๆๆอย่างเงี้ยนะครับ
อีว่าคุณไบเบนดัมเนี่ยน่าจะเป็นมาสคอตที่คนน่าจะรู้จักแล้วก็จดจำได้มากที่สุดเลยนะพี่ภพรวมถึงตัวอีฟเองด้วยนะคะแล้วนอกจากไบเบนดัมเนี่ยมันจะมีมาสคอตอื่นๆอีกไหมอะพี่ภพที่แบบคนน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ย
มีแน่นอนครับผมเพราะว่ามาสคอตที่แบบป๊อประดับโลกเนี่ยครับมีเยอะมากๆเดี๋ยวผมไล่ให้ฟังแล้วกันเนาะอย่างตัวแรกนะครับก็คือ Mr. Peanut นะครับโดยเขาอะเป็นมาสคอตของขนมขบเคี้ยวยี่ห้อ Planter นะครับคือตอนปีคศ1916นะครับบริษัทของเขาเนี่ยครบรอบ10ปีพอดีเขาก็เลยอยากจะชวนประชาชนนะครับผมมาออกแบบมาสคอตครบรอบ10ปีให้เขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยโดยมีผู้ชนะนะครับก็คือเด็กชายวัย10ขวบต้นๆเองนะครับที่ชื่อว่าแอนโตนิโอเจนไทนะครับแต่ Mr. Peanut นะครับที่เขาวาดส่งมาเนี่ยตอนนั้นน่ะยังไม่มีพวกแบบหมวกทรงสูงหรือว่าไม้เท้าอะไรแบบนั้นนะครับมาเติมขึ้นจากศิลปินนักออกแบบนะครับที่ชื่อว่าแอนดรูว์เอสวอเรสนะครับเพื่อให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับจนมาสคอตตัวนี้เนี่ยก็อยู่คู่กับแบรนด์ Planter มาจนถึงปัจจุบันเลยล่ะครับส่วนตัวนี้นะครับไม่มีใครไม่รู้จักเลยนะครับนั่นคือมิกกี้เมาส์นั่นเองอีฟชอบเปล่า
ที่สุดเลยค่ะพี่ภพน่ารักมาก
ใช่แบบอย่างพี่ที่เรารู้จักนะคือเขาแบบเชิดชูเจ้ามิกกี้เมาส์มากๆ
Crazy ใช่ไหมคะ
crazy มากๆถึงขนาดว่าเขามีรถคันเก่านะเขาต้องเอาตุ๊กตามิกกี้เมาส์อะไปวางไว้หน้ารถแทนแบบพระพุทธรูปอะไรอย่างนั้นอะ
เฮ้ย เฮ้ยน่ารักอันนี้ชอบนะ feel เหมือนแบบที่พี่ภพเล่าตั้งแต่แรกคือเหมือนเป็นเครื่องรางแต่อันนี้คือฮีลใจ
<laughs> ใช่
<chuckles>
เราชอบแซวว่านับถือเป็นแบบมิกกี้เมาส์เป็นพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยมาต่อเรื่องมิกกี้เมาส์แล้วกันนะครับผมมิกกี้เมาส์เนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นตัวการ์ตูนที่ออกแบบโดยวอลต์ดิสนีย์นะครับเมื่อปีคศ1928นะครับผม
<chuckles>
โดยเอกลักษณ์คือเป็นหนูที่มีใบหูที่ใหญ่มากๆนะครับสองหูเลยนะมิกกี้เมาส์เนี่ยครับผมเขามีผลงานเป็นแอนิเมชันขนาดสั้นแล้วก็ขนาดยาวนะครับรวมถึง130เรื่องเลยนะครับพอปีคศ1955นะครับทางดิสนีย์เนี่ยตัดสินใจเปิดดิสนีย์แลนด์นะครับที่เป็นสวนสนุกและสถานที่ท่องเที่ยวสำหรับคนทุกเพศทุกวัยเนาะก็คงไม่มีใครเหมาะเป็นมาสคอตหลักนอกจากตัวมิกกี้เมาส์อีกแล้วนะครับจนถึงทุกวันนี้แม้จะมีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยในดิสนีย์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่ามิกกี้เมาส์อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ขาดไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าด้วยความน่ารักขี้เล่นของเขาเนี่ยใครๆก็ต้องเรียกหามิกกี้เมาส์เนาะ
อันนี้เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะพี่ภพเพราะว่าถ้าพูดถึงดิสนีย์แลนด์นะอีฟมั่นใจว่าหลายๆคนเนี่ยต้องนึกถึงมิกกี้เมาส์เป็นอันดับแรกเลย
ส่วนมาสคอตที่เป็นขวัญใจคนอเมริกันนะครับ ถ้ารุ่นเดียวกันก็ยังมีคุณเสือโทนี่นะครับ หรือว่าโทนี่เดอะไทเกอร์นั่นเองครับ เขาเป็นมาสคอตของอาหารเช้าซีเรียลยี่ห้อแคลล็อกนะครับผม โดยเขาถูกออกแบบขึ้นมาในปีคศ 1952 นะครับโดยคุณยูจีนคอคีนะครับผมนักออกแบบที่วาดลวดลายแบบง่ายๆนะครับให้เจ้าเสือตัวนี้เป็นเสือโคร่งในเวอร์ชั่นที่ไม่ดุร้ายนะครับแล้วก็ดูเป็นมิตรที่เข้าถึงง่ายมากๆนะครับจนกลายมาเป็นที่จดจำคู่ไปกับแบรนด์ Kellogg เลยนะครับและแน่นอนว่าแบรนด์นี้ก็ยังขายอยู่ทั่วโลกในปัจจุบันนะครับ
พี่ภพคะแล้วอีกตัวหนึ่งที่คิดว่าหลายๆคนอยากรู้เรื่องราวแน่นอนคือโรนัลด์แมคโดนัลด์ที่เป็นมาสคอตประจำแมคโดนัลด์เขาเกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะเพราะจำได้ว่าคือตั้งแต่อีฟเด็กๆประถมเนาะคือเห็นนางแล้วอะอยากรู้อะ
อืม อ่ะ อ๋ออีผิวใช่ป่ะอยากกินแมคโดนัลด์
หิว <laughs> ชอบเฟรนช์ฟราย
เออเราก็หิว
ค่ะ
<laughs> อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะครับผมอย่างคุณโรนัลด์เนี่ยครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปีคศ 1963 นะครับผมตอนนั้นน่ะทางแมคโดนัลด์นะทำรายการโทรทัศน์นะครับเพื่อโปรโมทผลิตภัณฑ์ของเขานะก็เลยออกแบบมาสคอตหลักให้ใช้เป็นตัวแทนของความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสร่าเริงอะไรแบบนั้นเนาะก็เลยเลือกให้เป็นตัวตลกนะครับที่มีสีสันจัดจ้านมีแบบความจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณโรนัลด์เข้ามานะครับเป็นตัวแทนหลักซะเลยนะครับแม้ว่ารายการโทรทัศน์สุดท้ายเนี่ยจะถูกยกเลิกไปเนาะแต่คุณโรนัลด์เองอ่ะก็ยังคงทำหน้าที่เป็นมาสคอตประจำร้านแมคโดนัลด์อยู่นะครับในทุกสาขาทั่วโลกแบบที่อีฟบอกเลยนะครับแล้วคุณโรนัลด์เองเนี่ยยังช่วยให้แมคโดนัลด์นะครับเป็นหนึ่งในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกไปด้วยเลยนะ
จากที่พี่ภพเล่ามาเนี่ยมาสคอตส่วนใหญ่มาจากอเมริกาเนาะแต่สงสัยว่าประเทศที่มีแบบความคาวาอี้มากๆอะอย่างเช่นเหมือนญี่ปุ่นน่ะค่ะเขาน่าจะมีพวกสไตล์มาสคอตเยอะถูกไหม
อืม โอ้โฮญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่มาสคอตเลยนะอีฟคือเขาอะถึงขนาดมีคำเฉพาะของเขาเลยนะครับก็คืออ่านว่ายูรุชาระนั่นเองครับที่แปลว่ามาสคอตเลยนะครับผมโดยมาสคอตที่รู้จักกันดีทั่วโลกนะครับก็คงหนีไม่พ้นเจ้าหมีคุมะมงนั่นเองครับซึ่งเขาว่าถือกำเนิดขึ้นมาจากจังหวัดคุมาโมโตะนะครับที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคคิวชูของประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เห็นเป็นมาสคอตน้องหมีแบบนี้ที่ภูมิภาคคิวชูอะไม่ได้มีหมีเลยสักตัวเลยนะแต่ชื่อของเขาอะของเมืองเขาอะครับดันมีคำว่าคุมะซึ่งแปลเป็นไทยก็คือหมีซะงั้นนะครับที่เขาต้องการใช้มาสคอตเนี่ยนะครับเพราะว่าในปีคศ 2010 นะครับจังหวัดคุมาโมโตะนะครับอยากให้มีคนเข้ามาช่วยโปรโมทเมืองนะครับเขาก็เลยมองหาไปถึงตัวมาสคอตที่เป็นน้องหมีเนาะเพราะว่าน้องหมีเนี่ยมีความแข็งแกร่งอยู่แต่ก็มีความน่ารักน่าเอ็นดูอะไรแบบนั้นนะฮะอีฟรู้ไหมว่าคุมะมงอ่ะมีเอกลักษณ์ยังไง
ความน่ารักหรือความกวนๆเปล่าอีฟเดา
อาใช่ครับแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะก็คือลักษณะภายนอกของเขาเนาะที่เขาจะมีแบบตัวดำๆนะครับมีแก้มที่แบบเป็นสีแดงๆเนาะแล้วก็หน้าตาดูเป็นมิตรมากๆนะครับดูมีความแบบน่ารักขี้เล่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยจึงไม่แปลกอะไรเลยนะครับที่คุมะมงเนี่ยครับผมจึงกลายมาเป็นขวัญใจแล้วก็เป็นเซเลบประจำแบบจังหวัดของเขาได้เลยนะครับผมอีฟเคยเห็นคลิปที่ทางจังหวัดเขาเผยแพร่ออกมาไหมอะ
คลิปที่เอามือไปแหย่สักอย่างใช่ไหมพี่ภพ
ใช
อีฟ่จำได้เลยว่าคือมันมีคลิปหนึ่งที่น้องอะเอามือเข้าไปแหย่ในเครื่องทำขนมโมจิจนถุงมืออะติดเข้าไปในขนมคือคลิปนั้นคือฮามาก
ใช่ คือมันแบบมันโชว์ความน่ารักกวนๆ ความแบบโก๊ะความซุ่มซ่ามของน้องได้ดีเลยนะครับ ตรงเนี้ยเลยอะมันก็มีหลายๆคลิปที่ออกมาเนาะก็เลยทำให้คนอะรู้สึกว่าเฮ้ยตกหลุมรักกับเจ้าตัวของคุมะมงเลยนะครับผม ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดูนะครับพอคุมะมงเนี่ยมีการออกคอลเลกชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกเอยอะไรเอยเนี่ยก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับทำให้คุมะมงเนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับจังหวัดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแค่ในปี 2011 เนี่ยก็สร้างรายได้ไปมากกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐแล้วนะครับ แล้วภายใน 2 ปีนะก็มีคนมาหาน้องคุมะมงที่จังหวัดเนี้ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นถึง 1.2 พันล้านเหรียญสหรัฐด้วยนะครับจนทำให้คุมะมงเนี่ยเป็นต้นแบบของเมืองต่างๆในญี่ปุ่นเลยนะรวมทั้งต่างประเทศเนี่ยก็เอาน้องไปเป็นแบบอย่างแล้วก็พยายามพัฒนาเพื่อให้มีแบบมาสคอตมาโปรโมทจังหวัดของเขานั่นเองครับ
ว่าแต่พี่ภพคะของไทยเราเองเนี่ยก็มีมาสคอตมานานแล้วถูกไหมคะ
ใช่แล้วครับอีฟบางตัวเนี่ยก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะแต่ว่าเพิ่งเป็นที่รู้จักครับ
อยากรู้จังเลยว่าตัวไหนที่แบบมีตัวเด่นๆดังๆหรือ outstanding บ้างไหมคะพี่ภพ
ถ้าเป็นตัวมาสคอตของแบรนด์ที่ดังและเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆกับอีฟจะเดาถูกกันไหมไม่อยากเดาอะสิ
<laughs> มันเยอะมาก
<laughs> มันเยอะใช่ไหม
จนแบบมีแต่ตัวน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเออตัวไหนเอ่ย
โอเค งั้นถ้าเป็นตัวแรกที่เด่นๆเลยนะครับต้องตัวนี้เลยครับมาสคอตรุ่นเดอะเก่าแก่นะครับของไทยเราเองนั้นก็คือพี่โก้นะครับจากโกแก่ขนมถั่วทอดที่เราชอบกินน่ะ
อร่อยมากอันนี้คือไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อยากบอกว่าดีมากค่ะ <chuckles>
<laughs> ใช่เราจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่โก้เนาะจากตัวที่อยู่ตรงแบบหน้าซองอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมีแบบใส่แว่นดำแล้วก็มีผมเหมือนทรงอะไรไม่รู้ที่เป็นแบบเกลียวๆอย่างเงี้ย
เท่ๆเนาะ
ใช่แล้วครับผมตัวนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นจากฝีมือของคุณชูเกียรติรวยเจริญทรัพย์นะครับเมื่อปีคศ1969นะครับซึ่งตัวมาสคอตนะครับอย่างพี่โก้เนี่ยเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับแบรนด์เลยนะครับซึ่งพี่โก้อ่ะจะเป็นเหมือนเด็กที่มีท่าทางกวนๆเนาะแต่ก็ดูติดดินเข้าถึงง่ายอะไรแบบนั้นนะครับและทุกวันนี้เนี่ยพี่โก้ก็ยังอยู่คู่กับแบรนด์โกแก่มาจนถึงปัจจุบันเลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่เป็นสายปิ้งย่าง อีฟชอบแน่ๆรู้จักไหมผมจะพูดถึงใคร
น้องก้อนแน่นอนบาร์บีคอนถูกไหมคะ
ถูกต้องครับเจ้าก้อนหรือว่าบาร์บีคอนอย่างที่อีฟบอกนะครับผมเป็นของบาร์บีคิวพลาซ่านะครับพี่ก้อนเนี่ยนะครับเขาเกิดขึ้นมาเมื่อคศ 1996 นะครับตอนนั้นเนี่ยครบ 9 ปีพอดีนะครับคุณชูพงษ์ชูพจน์เจริญนะครับผู้ก่อตั้งเนี่ยก็เลยคิดว่าน่าจะต้องมีสัญลักษณ์ของประจำร้านขึ้นมานะครับเพื่อให้ร้านเนี่ยดูโดดเด่นมากขึ้นแล้วก็ดูแบบ outstanding มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นที่จดจำได้เขาอ่ะก็เลยเลือกมังกรขึ้นมานะครับสัตว์ในจินตนาการของคนจีนมาใช้นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าบาร์บีคอน โดยที่เป็นการรวมกันของคำว่ามังกรหรือว่าดราก้อนนะครับกับคำว่าบาร์บีคิวนั่นเองครับและอย่างที่หลายๆคนเห็นนะครับบาร์บีคอนก็สร้างความโดดเด่นได้แบบจริงๆเลยครับ
เอาจริงๆอีว่าตัวน้องบาร์บีคอนเนี่ยกลายเป็นภาพจำของร้านนี้ไปเลยนะคะ
แล้วนอกจากบาร์บีคอนนะครับมาสคอตที่ถือว่ามีอายุยาวนานมากๆนะครับผมก็คือน้องอุ่นใจจาก AIS นั่นเองครับเพราะเขาว่าเกิดขึ้นมาตั้งแต่ 20 ปีที่แล้วนะครับตั้งแต่ปีคศ 2005 นะครับโดยเขาว่าผ่านการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตามาเยอะนะครับผมจนมาเป็นตัวสีเขียวกลมๆมีนิ้วมือ 5 นิ้วแบบที่เห็นกันในปัจจุบันแหละครับ
โอ้โฮแต่ละตัวที่พี่ภพพูดมาเนี่ยอีฟรู้จักหมดเลยนะแต่ถ้าเป็นตัวล่าสุดรุ่นใหม่ดังๆอีฟคิดว่าพี่ภพต้องรู้จักเพื่อนๆรู้จักคงหนีไม่พ้นน้องปาป้าทูทูและน้องหมีเนยถูกไหมคะ
อืม อาใช่แล้วครับผมเอาเข้าหมีเนยก่อนแล้วกันตอนนี้กำลังฮิตเนาะ
love อะ
นี่เมื่อกี้ตอนที่อีฟเข้ามาแต่งหน้าเราเห็นว่ามีพวงกุญแจ
3พวงค่ะ FC มาก <chuckles>
เออ FC อีกนิดนึงคืออีฟจะไปต่อคิวเพื่อไปเจอน้องหมีตัวเป็นๆแล้ว
รอคิวพร้อมเลยค่ะ
รอคิวอยู่ <laughs> โอเคฮะน้องหมีเนยเนี่ยนะครับผมขอยืนยันว่าเขา3ขวบจริงๆนะอีฟอย่างที่อีฟบอกเลยเพราะเขาว่าเกิดขึ้นมาเมื่อปี 2020 นี่เองนะครับซึ่งเกิดขึ้นมาหลังจากที่แบรนด์ Butter Bear เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ปีเดียวเท่านั้นครับซึ่งเขาอะก็ถูกออกแบบให้มีความน่ารักสดใสมากๆนะครับเป็นน้องหมีที่ใจดีแล้วก็ดูเป็นมิตรสุดๆเลยเนาะเพื่อให้เข้ากับแบรนด์ขนมหวานนะครับซึ่งน้องหมีเนยเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะครับแสดงภาพลักษณ์ที่ดูน่ารักสดใสนะครับเห็นแล้วก็แบบสบายใจชื่นอกชื่นใจเวลาเห็นเนาะเห็นแล้วก็แบบเวลาน้องเต้นก็แบบยิ้มตามอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
หิวใจหิวใจค่ะ
<laughs> จนคนอ่ะมองข้ามความเป็นมาสคอตไปเลยแล้วก็คิดว่าน้องเนี่ยเป็นน้องจริงๆที่สามารถมอบความสุขให้เราได้จริงๆอะไรแบบนั้นแหละครับส่วนปาป้าทูทูนะครับมาสคอตของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเหมือนจะเป็นรุ่นพี่ของทางน้องหมีเนยเลยนะแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาเด็กกว่านะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเกิดเมื่อปีที่แล้วเองก็คือปี 2023 นะครับผมโดยในส่วนของเจ้าปาป้าทูทูเนี่ยนะครับผมเกิดขึ้นมาโดยคุณวินและก็คุณเตคู่หูนักออกแบบนะครับโดยเขาอ่ะได้ไอเดียมาจากปลาทูแม่กลองนะครับที่ตัวทู่ๆหน่อยเนาะแล้วก็มีความป้อมๆอ่ะหน้าตาเขามีเอกลักษณ์มากๆเลยครับอีฟน้องเขาจะหน้าตาแบบปากคว่ำๆนิดนึงแล้วเขาก็จะมีความแบบมีกลองแปะอยู่ที่หัวเหมือนเขาเล่นกับคำว่าแม่กลองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเล่นมุกเหรอคะ
ใช
โอ้
แล้วครับผมแล้วต้องบอกว่าน้องเขาอ่ะเป็นเหมือนปลาทูเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะเป็นเอเลี่ยนที่มีความแบบติดใจในวัฒนธรรมหรือว่าเสน่ห์ของจังหวัดสมุทรสงครามอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอยากที่จะเข้ามาช่วยส่งเสริมโปรโมทจังหวัดเนี้ยให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นแล้วต้องบอกว่าน้องเขาดังมากๆเลยนะเพราะว่าของที่ระลึกของน้องเขาเนี่ยขายดีมากๆเลยแหละ
โอ้โฮไม่แปลกใจเลยค่ะพี่ภพคืออีฟอะยังไม่เคยมีโอกาสเห็นตัวจริงเนาะแต่ว่าเคยเห็นตามอินเทอร์เน็ตน้องน่ารักจริงแล้วก็สิ่งแรกที่อีฟเห็นนะ
อะฮะ อืม
perception คือก็นึกถึงแบบปลาทูแม่กลองเลยเพราะว่า character ค่อนข้างชัด
เออ ชัดมาก
แต่จะว่าไปนะคะเราคุยกันเรื่อง Mascot มาประมาณหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
มันก็มาถึง Mascot ตัวท็อปนี
เอ้ย่ตัวไหนนะ
พี่ภพต้องเดาแล้วแหละเพราะว่าเป็นแบบอะไรที่แบบบ้านใกล้เรือนเคียงนี่
อื มถ้าเดาไม่ถูกเราเขินแน่เลยอ่ะ
<chuckles>
<laughs> ต้องเป็นน้องก๊อดจิแน่ๆ
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าน้องก๊อตจิของปตทเรานี่ค่ะน่ารักมากแต่อายุมากกว่าพี่ภพอีกนะใครจะไปรู้
อ่า โอ้ยก็แน่นอนอ่ะเราแค่18ก็ต้องเยอะกว่าเราอยู่แล้วอ่ะ
อะไรนะคะ18 <chuckles>
<laughs> ล้อเล่นนะครับคือที่เราต้องเรียกว่าน้องก๊อดจิเนี่ยก็เพราะว่าน้องเขามีความน่ารักตะมูตะมีเนาะดูแบบขาสั้นๆแขนสั้นๆแบบขยับตัวได้แค่เนี้ย
เอ็นดูอะ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพนกวินแบบอย่างเงี้ยเราก็แบบมีความน่ารักเนาะซึ่งน้องเนี่ยครับเขาเกิดมาจากโฆษณาตัวหนึ่งของทางปตทนะครับผมที่ออกอากาศเมื่อคศ1997นะครับในครั้งนั้นเนี่ยครับปตทนำเสนอว่าเฮ้ยมีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งนะที่แบบใส่เหล็กดัดฟันนะครับผมพ่นไฟไปทั่วกรุงเทพเลยแล้วอยู่ดีๆอ่ะไฟก็หมดเนาะก็เลยมองไปเห็นปั๊มปตทขึ้นมานะครับก็เลยไปหยิบตัวหัวจ่ายเนี่ยมากรอกน้ำมันเข้าปากเลยแล้วทีเนี้ยก็กลายเป็นว่าน้องเขาอ่ะมีพลังเยอะแยะมากมายสามารถพ่นไฟได้ทั่วกรุงเทพจนพ่นไฟให้ตัวเองเนี่ยทะลุออกนอกโลกไปเลยพอโฆษณาตัวนี้ออกไปเนาะก็ทำให้คนเนี่ยชื่นชอบมากๆจนปตทเนี่ยต้องทำของที่ระลึกแจกที่ปั๊มน้ำมันอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
อืมส่วนตัวอีฟก็เป็นคนหนึ่งในนักสะสมเรื่องของคอลเลกชันนี้เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ทันนะทันก็อดซิลล่านะพูดเป็นเล่น
ทันไม่ทันอ่ะทันแต่ก๊อดจิว่ะ
<chuckles> แรงมากดูสิ <chuckles>
<laughs> จากนั้นนะไม่นานนะครับผมทางปตทก็เลยอยากที่จะทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดมีเหล็กดัดฟันตัวเนี้ยครับมีความเข้าถึงง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมดูเป็นมิตรมากยิ่งขึ้นแล้วก็แบบใครเห็นใครก็รักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยนำสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมาปรับ redesign ใหม่นะครับจนกลายมาเป็นน้องก๊อดจิในปัจจุบันนี้แหละครับผมต้องบอกว่าน้องก๊อดจินะดังไม่แพ้ตัวไหนในโลกเลยนะครับเพราะว่าแฟนๆอยากได้ของที่ระลึกกันเยอะแยะมากมายเลยเขามีเยอะมากๆนะทั้งตุ๊กตาเสื้อยืดร่มพัดนะครับหรือแม้แต่เป็นพวกปากกาสมุดอะไรเงี้ยก็มีแล้วคนอยากได้เยอะมาก
คือถ้าเป็นอีฟเองอะเหมือนที่อีฟบอกเนาะว่าเราเป็นนักสะสมแนวนี้อยู่แล้วและด้วยความที่น้องเขามีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของความน่ารักใครๆก็อยากได้เนาะ
ๆอา อืม ครับ อา ใช่
อย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่า Mascot เองอะพี่ภพมองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้วยไหมคะ
อุ๊ยแน่นอนเลยครับคือจะบอกว่า Mascot เนี่ยถือว่าเป็น Soft Power ได้เลยนะเพราะว่าเขาสามารถ represent ทั้งในเรื่องของตัวแบรนด์ของเขาเองแล้วอย่างตัวของ GODJI เองนะครับก็ถือว่าเป็นตัวแทนของทูตวัฒนธรรมได้เลยนะครับผมเพราะว่าสามารถสะท้อนความเป็นไทยได้ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขาอาจจะมีเวอร์ชันที่เป็นแบบแต่งตัวชุดท้องถิ่นเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยมีครบทั้ง4ภาคเลยนะทั้งเหนือกลางใต้แล้วก็อีสานนะครับมาครบหมดเลยไม่ว่าจะไปออกอิเวนต์ที่แบบ ไปเกี่ยวกับภูมิภาคไหนนะเขาก็จะแต่งตัวเหมือนภูมิภาคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่แฟนคลับมาเห็นนะเขาก็อยากถ่ายรูปเนาะพอถ่ายรูปเสร็จเขาก็อัปลง social อันเนี้ยก็เหมือนเป็นการเหมือนเผยแพร่ความเป็นไทยออกไปให้สังคมโลกได้รู้แหละ
อีฟก็มองว่าน้องเองก็แบบมีความเป็นมิตรเนาะแล้วก็เข้าถึงผู้บริโภคง่ายด้วย
ครับ อา
แต่ว่ามี character ไหนคะที่พี่ภพสนใจในตัวมาสคอต
อืเราว่าถ้ามาสคอตที่ดีนะต้องเป็นมาสคอตที่แบบมีความน่ารักกวนๆและที่สำคัญต้องเข้าถึงได้ด้วย
อุ๊ยวันนี้ค่ะ
อา
มีให้เข้าและให้ถึงแล้วนะคะ
ฮะ
ขอต้อนรับน้องก๊อตจิค่ะ
ไหน
GODJI มาขนาดนี้เดี๋ยวให้โชว์ความสามารถพิเศษดีไหมคะ
อะไรน้องก็จีมีอะไรอันนี้คืออะไร <laughs> twerk เหรอไหน twerk ได้ไหมฮะ
ว้าย twerk ยากไป <laughs>
หรืออ่ะโบกไม้โบกมือเต้นเต้น
ยากไปยากไปอ๋อบอกไม้บอกมือดีกว่า
เอ
<laughs> อุ้ย
อเอาสิอ่ะอีฟเต้นแล้วเออเออเออ
เอ้ยเอ้า <laughs>
สนุกครับเออเออน้องมาแล้ว energy น้องมาแล้วเมื่อกี้หลับอยู่นะฮะตอนนี้ก็ตื่นแล้ว
energy น้องแบบสุดมากๆจริง
จริงเหรอกระโดดขาเดียวได้เหรอ
อุ้ยจริงเหรอคะ อุ้ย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 
ไหนไหนกระโดดขาเดียวไง
อุ้ย
<laughs> เออเออ
น่ารักอ่ะตายแล้วน่ารักขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะไปเจอน้องก๊อตจิตามอีเวนต์หรือว่าตามห้างตามงานแสดงต่างๆอย่าลืมมาทักทายน้องก๊อตจินะคะ
เออ ใช่แล้วครับแต่ต้องให้พบแซงก่อนนะไม่ได้พบจองคิวเลยพบขอจองกอดก่อนนะเดี๋ยวหลังรายการจะไปกอดแล้วเนี่ย
หนึ่งฟอเลยเนาะ
หนึ่งฟอสแบบกอดใหญ่ๆเลยฮะ <laughs> นะครับและสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบรายการของเรานะครับเรายังมีสาระความรู้ความบันเทิงแบบนี้อีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะให้ติดตามกันนะครับกับรายการ
โอ้ ย
Thinkตาม Think ให้ลึกตามให้รู้นะครับสามารถชมได้กับทางช่องทาง YouTubePTTPLC นะครับแล้วก็พอดแคสต์เนาะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายกอจีเอเลกจุกจุกจุก
บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>